คือไปค่ายกับมหาลัยอะค่ะกับคณะที่เราเรียนอยู่มันเป็นค่ายสร้างค่ายเนี่ยก็คือจะไปแบบสร้างแบบพวกห้องสมุดสร้างโรงเรียนอะไรประมาณเนี้ยค่ะเด็กที่อยู่ตามชาวเขาชาวดอยตะเข็บชายแดนคือสถานที่ที่เราไปตรงเนี้ยต้องนั่งรถจากดอยเต่าขึ้นไปอีกประมาณครึ่งวันนั่งไป8-9 โมงเช้าคือไปถึงประมาณเที่ยงบ่ายโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นทางลูกรังขึ้นเขาไปตลอดทางแบบไม่มีประปาคือยังดีที่มีไฟฟ้าเหมือนทั้งหมู่บ้านมีประมาณแบบไฟดวงสองดวงอะไรประมาณเนี้ยปกติเวลาไปค่ายทุกปีอะค่ะเขาจะให้นอนบ้านหนึ่งสี่คนชายสองหญิงสองแต่ว่าปีนั้นที่เราไปอะคือที่นั่นอะมันเป็นเหมือนเขานับถือผีเลยประมาณเนี้ยเขาบอกว่าผู้ชายกับผู้หญิงนอนด้วยกันไม่ได้ทีเนี้ยเราเล่าอะไปช้ากว่าเพื่อน2 วันได้ประมาณเนี้ยค่ะเนี่ยเราก็เลยเหมือนไม่ได้นอนกับชาวบ้านเราเลยได้ไปนอนที่ศาลาวัดซึ่งเป็นมีแค่อยู่แบบวัดเดียวทั้งหมู่บ้านอะไรประมาณเนี้ยแล้วคือทั้งหมู่บ้านก็คือมีวัดหนึ่งวัดโรงเรียนหนึ่งโรงเรียนแล้วก็คือวัดอะค่ะเป็นศาลาไม้เก่าๆแล้วก็มีพระประธานหนึ่งองค์แบบไม่ใหญ่มากอะค่ะแล้วก็คือที่นอนอะค่ะมันจะแบ่งเป็นถ้าหันหาพระประธานฝั่งซ้ายจะเป็นผู้หญิงฝั่งขวาจะเป็นผู้ชายแล้วก็ฝั่งผู้หญิงอะค่ะมันจะนอนกันประมาณมุ้งละสี่คนประมาณ3 ถึง 4มุ้งประมาณเนี้ยค่ะแล้วอยู่ติดกับพระประธานเลยแล้วขวาสุดด้วยคือนอนติดกับพระเลยคืนแรกที่ไปเลยคือคืนนั้นแบบนอนนอนอยู่ด้วยความที่อากาศมันหนาวอะค่ะก็ปวดฉี่กลางดึกเลยประมาณเนี้ยเหมือนอากาศมันประมาณ5 องศาเราก็แบบอารมณ์แบบอะเราไม่กล้าลุกคือมันมืดมากเพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านที่ไม่มีแบบที่ไฟฟ้ามันแค่ดวงเดียวสลัวสลัวอะไรอย่างเงี้ยเราเดาว่ามันน่าจะเป็นไฟปั่นด้วยก็แบบเหมือนนอนกั้นฉี่ไปมองไปมุมฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นรุ่นน้องผู้ชายนอนอยู่เห็นเป็นรุ่นน้องผู้ชายลุกออกมาจากมุ้งแล้วก็เดินออกไปนอกวัดแล้วก็คือจากตรงศาลาที่เรานอนอ่ะมันห่างมันต้องเดินไปอีกประมาณ100-200เราก็แบบเห็นเป็นเงาแบบเป็นเงาสีดำๆคือเป็นคนเลยแล้วก็คือเดินลุกขึ้นมาจากมุ้งแล้วก็เดินออกไปอย่างเงี้ยนอนกั้นอยู่แป๊บนึงเออน้องมันไม่กลับมางั้นเราไปเข้าบ้านก็ได้วะอะไรอย่างเงี้ยไปสายแล้วก็เดินออกไปคนเดียวเลยค่ะแล้วทีเนี้ยคือด้วยความที่แบบมั่นใจมากว่าฉันห้อยของดีมามันเป็นอาวุธของพระนารายณ์หรือประมาณนี้เป็นแบบกิมกังสู้มั่นใจว่าเรามีของดีเราก็แบบฉันห้อยอันนี้อยู่ฉันรอดไปสายแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็กลับมานอนปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นทีนี้เสร็จขากลับเราก็แบบอยู่บนรถบัสกำลังจะกลับมหาลัยอะไรเงี้ยค่ะน้องว่าน้องว่าคืนนั้นน่ะใครลุกไปเข้าห้องน้ำหรออะไรอย่างเงี้ยน้องก็ตอบมาว่าไม่มีครับพี่พวกผมหลับกันสนิทหมดเลยคือเราเห็นเรามั่นใจมากว่าเราเห็นเพราะว่ามันเป็นลูกเป็นเงาคนสีดำแล้วก็คือเดินจากมุ้งไปถึงประตูแล้วก็หายไปเรามั่นใจมากที่นะรุ่นน้องก็บอกว่าแต่ว่าพวกผมอ่ะเห็นมีผู้ชายมาใช้โงกหัวมองพวกผมอยู่แล้วทีนี้คือเพื่อนมันมีต่ออีกว่าศาลาที่เรานอนนะคะคือมีคนผูกคอตายเพราะว่าเหมือนมีรุ่นน้องผู้ชายอ่ะคือไปอุ้มเด็กในหมู่บ้านแล้วเด็กอ่ะร้องไห้ ว่ารุ่นน้องผู้ชายหน้าตาเหมือนคนผูกคอตายเลยทีนี้แบบพอเสร็จแบบว่าเหมือนมันก็มีอีกเรื่องนึงก็คือเหมือนไอ้ตรงคือจากตรงวัดที่เรานอนอะถ้าเดินข้ามเหมือนมันจะเป็นเนินเขามันก็คือลงเนินไปแล้วก็ขึ้นเนินอีกทีมันจะเป็นแบบโรงเรียนแล้วคือเหมือนตอนเช้าๆอะพวกเราจะไปแปรงฟันกันที่โรงเรียนแบบตื่นอาบน้ำรอบเดียวพอเลยคือเหมือนเพื่อนสองคนก็คือแบบแปรงฟันกันอยู่คนนึงแบบนั่งอยู่ที่พื้นคือก๊อกอะมันจะสูงจากพื้นประมาณ1 ศอกอะไรประมาณเนี้ยก็นั่งแปรงฟันอยู่แล้วก็เพื่อนอีกคนอะยืนอยู่ข้างหลังแล้วก็แบบเหมือนอารมณ์แบบคือไอคนที่ยืนอยู่ข้างหลังอะก็คือยืนอยู่ดีๆแล้วก็แบบย่องย่องย่องแล้วก็ไปเลยเพราะบอกว่าเห็นเท้าคนแบบยืนอยู่ข้างๆเพื่อนที่นั่งแปรงฟันอยู่แล้วก็ทิ้งเพื่อนเราไว้คนเดียว